มีคนนี้มาบอกว่าตอนที่เป็นโควิดนะคุณหมอให้ยาสเตียรอยด์มากิน ก็เป็นผื่นแบบเดียวกับของที่หยกเป็นก็คือที่หมอลงไว้แล้วบอกว่าเป็นสิวที่เกิดจากผลข้างเคียงของสเตียรอยด์ เดี๋ยวนี้จะมาทำความรู้จักกับ สิวสเตียรอยด์กันนะครับ ว่ามันเกิดจากสเตียรอยด์ที่มาในรูปแบบไหนได้บ้าง หลายคนอาจจะได้รับยาบางอย่างนะว่าจะเป็นยาทาหรือยากินแล้วเกิดเป็นผลข้างเคียง คือเป็นผลข้างเคียงของสเตียรอยด์รวมทั้งสิวสเตียรอยด์เกิดขึ้นได้ จะขอแบ่งเป็น 2 กรณีนะครับ อันที่ 1 ก็คือยาทา ยาทาอะไรบ้างที่อาจจะมีส่วนผสมของสเตียรอยด์พอใช้ไปก็จะเกิดผลข้างเคียงของสเตียรอยด์ไม่เพียงแค่เรื่องสิวสเตียรอยด์นะทำให้ผิวบางผิวฝ่อเส้นเลือดฝอยแตกง่ายผิวแตกได้ด้วยนะครับ มีหลายอย่างมากกว่านี้ เดี๋ยวผมพูดของยาทา เช่น ยาทาที่มาในรูปแบบของยาทาผื่นนี้เจอบ่อยมากนะครับ บางคนเป็นผื่นก็ไปทายาผื่น จนมันเกินไป คือมากเกินไปหายแล้วยังทาต่อมันเปลี่ยนรูปฟอร์มกลายเป็นสิวไปแล้วนะครับ หรือบางคนเป็นสิวตั้งแต่แรกอะแต่ไม่รู้ไปทายากลุ่มพวกยาผื่นก็กลายเป็นสิวสเตียรอยด์เกิดขึ้นนะครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นโรคเชื้อราแทนที่ต้องทายาเชื้อรากลับไปทายาพวกสเตียรอยด์เข้า ผื่นมันดูเหมือนดีขึ้นชั่วคราวกับ ระยะยาวก็รีบก็อาจทำให้ลุกลามใหญ่เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ยาทาในกลุ่มอันนี้ที่เจอบ่อยเลยก็คือ ครีมหน้าเด้งครีมหน้าขาวครีมที่ไม่มีพวกอย.ที่เป็นเครื่องสำอางแบบบางทีขายตามตลาดนัด หรือเพื่อนบอกต่อกัน แล้วก็อ้างว่าจากหมอนู่นหมอที่นี่บ้างนี่นี่เอามาทาหน้าขาวใสเร็ว อันนี้ระวังมากเลยนะฮะจะมีสเตียรอยด์และดีไม่ดีมีสารปรอทด้วย อันนี้ต้องระวังอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับผู้บริโภคต้องระวัง อันนี้คือกลุ่มหนึ่งยาทาแล้วต่อไปกลุ่มยากิน <coughs> ยากินที่เราเจอบ่อยๆ ก็คือบางทีอันนี้จะเป็นจากยาที่หมอจัด แต่มันมีโรคบางโรคจำเป็นต้องได้รับยาสเตียรอยด์ตามที่คุณหมอสั่ง ถ้ากินยาวนานเกินไปก็เกิดผลข้างเคียงของสเตียรอยด์ถ้าเกิดเป็นที่ผิวหนังก็คือเป็นสิวขึ้นคือเรียกสิวสเตียรอยด์ เหลือจะเป็นอย่างอื่นอีกเยอะเดี๋ยวไว้จะมาคุยละเอียดนะครับ ใครสนใจจะฟังก็มาคอมเมนต์กันมานะฮะนอกจากนี้นะครับ ยาบางอย่างอาจจะมาโดยที่เราไม่รู้มันคือ สเตียรอยด์นะครับ เช่น ยาลูกกลอน ยาแผนโบราณ ยาสมุนไพร ยาจีน พวกนี้นะฮะก็จะมีพวกสเตียรอยด์โดยส่วนมาก ต้องระวังอย่างยิ่งนะครับพวกนี้บางทีเป็นยาครอบจักรวาลกินแล้วหายทุกโรคนะฮะเดี๋ยวไว้มีโอกาสมาเล่าต่อ ถ้าเกิดอยากจะฟังต่อนะฮะคอมเมนต์กันมานะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจหมอรัศภูมิแพทย์เฉพาะทางผิวหนังด้วยนะครับ